เจ๊ติดเล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ แฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะตอนเราก็สู่รายการเราเจ๊ติดเล่า มาแล้วมาแล้วโอ้ล่าสุดนี่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีสำหรับเรา3คน
ใช่ฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นี่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคุณ2คนเนี่ยนะ
ใคร
อืม
คุณไง2 คนอ่ะ
ไม่คุณอะใคร
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเออแล้ว
แน่ลักษณะเพิ่งต้นเดือนดูแล้วเดี๋ยวสักสัปดาห์ที่3ก็เจ๊ฮาฟเจ๊ฮาฟู
อ๋อ ต้นนี้ยังร้อนแรงอยู่ยังร้อนแรง
ไอ้นี่ เงินเดือนออกความกระจอกก็หายไปตัวนี้ดูแล้วเอาอยู่กับจ่าบิ๊กรักเดีย
สวัสดีครับ
ว แล้วก็เดอะกันชาบอยแจ๊บสปอยเดียวเก้า เจ้าของตัวย่อ <laughs> จอสปอฮดฮก
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
โอเคโอเคอ่ะก็ติดตามโปรดิวเซอร์แป้งด้วยวันนี้มันมานั่ง
ใช่
แล้วกดปุ่มเมื่อกี้กดสตาร์ทก็ผิด
แล้วกดชัตเตอร์ถ่ายรูป
บ้าบอคอแตกจริงนะเอ้าวันนี้เป็นเรื่องราวของอาการบาดเจ็บกันบ้าง
ครับ
สำหรับนักกีฬาเนี่ยต้องบอกว่าอาการบาดเจ็บมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
เหมือนเป็นของคู่กันเลยนะ
ถูกต้องแต่พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหบางทีหายไปนานบางคนเป็นปีบางคน3เดือนบางคนโชคดี2อาทิตย์กลับมาได้บางคนกลับมาไม่ได้เลยก็มี
อย่างเจ๊เคยบาดเจ็บไหม
โอ้โหเจ็บหนักๆนี่ก็เจ็บใจนั้น ไม่มีใครช่วยอะไรเลย นั่งมองกันตาแป๊วเลยนะเจ็บจริงเจ็บหัวเข่า
อ่า
หลักๆเนี่ยเป็นคนเข่าไม่ดีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยไม่ค่อยกินเข่าก็เลยส่วนใหญ่จะกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อข่าวนั่นมันข่าว
อ๋อ
นี่ข่าว
ข้าวได้ข้าว
ข้าวข้าว
ใช่
เข่าไม่ดีเอ็นหัวเข่าฉีกขาดตั้งแต่เป็นสมัยวัยรุ่นแต่แม่บอกว่าเข่าไม่ดีตั้งแต่เกิดแล้ว
เอ้า
แต่แม่ไม่บอกเราไงเราก็ไม่รู้เราก็ไปเตะฟุตบอลเราก็คิดว่าเราปกติที่ไหนได้
อืม ฝืนฝืน
มันก็คงมีอาการแบบว่าหลวมอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อย่างจ่ายบิ๊กอะเคยไหมเตะบอลแล้วบาดเจ็บ
จะบิ๊กมีไหม
ผมเคยบาดเจ็บครั้งเดียวเลยแล้วแขวนสตั๊ดด้วย
ที่ไหน อ๋อเหรอที่มาเตะด้วยกันปะ
ใช่
อ๋อเหรอ
<laughs> ครั้งนั้นแหละ
ที่คุณบอกเจ็บข้อเท้านะโอ้แต่สาราธรรมศพลีกเขาไม่เล่นกัน
ใช่ครับผม
ไม่ได้แรงนะ
แรงนี่
ใช่ก็ผมไม่ได้เจ็บในสนามไง เจ็บในห้องน้ำ
ไปเอาไปท่าไหนเจ็บในห้องน้ำ
ก็คือตอนนั้นผมใส่รองเท้าอยู่เนี่ยแหละเพิ่งซื้อวันนั้นเลยไปกับคุณแจ๊บนี่แหละแบบวันแรกมีไฟอ่ะเอ้ย
ร้อยปุ่มร้อยปุ่ม
ใช่ร้อยปุ่มมันปุ่มเยอะปุ่มเยอะทำธุระเสร็จก็
อืม
เดินเดินกำลังจะออกแล้วแต่ว่าไอ้ห้องน้ำมันเป็นแบบ
อืม สเต็ป
พื้นต่างระดับ
ใช่ step ใช่ก็เลยปึ๊สตรงนั้นอ่ะเจ็บเลยแล้วหลังจากนั้นผมก็
ขาพลิก ไม่ได้เตะเลย
ใช่แขวนสตันเลย
แขวนสตาร์ทเรียบร้อย โห
เจ็บหนักเจ็บหนัก
น่าสงสาร
อ่อนแอเหลือเกินนี่เจ็บข้อเท้านี่เจ็บเข่าเอ้ยคุณก็เจ็บข้อเท้านี่
ใช่ครับ
ใช่ผมโหเป็นแบบเสียใจแบบนั้นอะ
เป็นไงบ้าง
ก่อนไอดอลลีกไงไปเตะนี่แหละทำมาสุบลีกแล้วแบบบล็อกบอลแล้วขาพลิก
อ๋อ
นักฟุตบอลส่วนใหญ่เป็นเยอะนะยืดไปแล้วไม่ได้เกร็ง
ใช่
แย่ไปแย่ไป
ไม่ได้พร้อมว่าแบบเขาจะยิงอ่ะแล้วมันสะบัดปึ๊กเนี่ยโอ้โหพลิก
ไปเลยแล้วแบบม่วงเลยอะ นั่นคือหนักสุดแล้วตั้งแต่เกิดมา
เพราะทุกวันนี้ก็ยังพันผ้าล็อก
อืม
ใช่แบบมัน
อยู่เลยนะ
ครั้งละแหย่งไปเลย
หายนานไหมกว่าจะหาย
เจ็ด
อ๋อ7 เดือนเหรอ
เจ็ดชั่วโคตรเลยไม่หาย
นานเกิน
สงสัยลามไปถึงน้องมันด้วยดูทรงแล้วถ้าอย่างนี้
นานไป
อาการบาดเจ็บเนี่ยพอมันเกิดขึ้นปั๊บถ้าหายไวหายเร็วมันก็ดีอย่างพวกเราในขนาดเล่นแบบก็แก้วแก๊กเจ็บยังหงุดหงิดอ่ะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วนึกสภาพนักบอลอาชีพ
อาชีพเขาอะ
มันคืออาชีพเขาอ่ะ
ใช่ครับต้องเล่นทุกอาทิตย์
ใช่
เพราะนั้นเนี่ยอาการบาดเจ็บเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลต่อฟอร์มการเล่นส่งผลต่อวิธีการเล่น
ครับ อืม
ส่งผลต่อสโมสรทีมชาติที่คุณเล่นด้วย วันนี้เลยไปรวบรวมมาว่า
ใช่
7 นักเตะที่เจ็บบ่อยๆเนี่ยแต่แม่งก็ยังเก่งอยู่ เก่งในขณะที่ทีมเนี่ยขาดไม่ได้ คือมีไว้ดีกว่าไม่มี อย่างนักเตะบางคนเนี่ยเจ็บเนี่ยหายไปไม่รู้สึก
อ่า ใช่
ว่ามึงหายไปเหรอ
แล้วบางคนก็ไม่ยอมเจ็บสักที
บางคนก็มึงน่าจะเจ็บบ้างก็ไม่เจ็บ
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ลงแม่งอยู่นั่นอ่ะ
มีตัวฟิตอันนั้นอ่ะ
อย่า ไปว่าเขาอย่าไปใช่เขาเจ็บแต่หมายถึงว่าอันเนี้ยบางคนเจ็บหายไปพอกลับมาปั๊บก็เหมือนไม่ได้หายไปไหนก็ยังคงเป็นตัวหลักของทีมอยู่
อ่าใช่
ใช่ครับ
อันเนี้ยเราเลือกมาจากความรู้สึกของแฟนบอลนะที่เราไปถามเพื่อนๆเรามาว่าเอ้ยทีมนี้ใครเจ็บแล้วหายกลับมาแล้วแบบ ต้องมีไว้ในทีมคนแรก
เดียโกโจตา
โอ้โหดิโอโกโชต้านี่ก็เป็นตัวรุกทีมชาติโปรตุเกส
ใช่ ครับผม
ที่โด่งดังกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส
ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่สูงนะสูงเพียง178เซนแต่เขาเล่นลูกกลางอากาศดีมาก
นี่ แปลกนะ
ใช่
แบบหาพื้นที่โหม่งแย่งโหม่งตัดโหม่งเนี่ยผมชอบมากเลยนะเดียโกโจต้าเนี่ย
เป็นคนตัวเล็กที่สปริงข้อเท้าได้ดี
ใช่
ซึ่งถ้าในยุคก่อนให้ดำนึกไวๆตอนนี้จะมีทิมเคฮิล
อ่าใช่
อดีตกองกลางทีมชาติออสเตรเลียก็นี่แหละ
ของเอเวอร์ตัน
ตัวเล็กๆแล้วก็กระโดดโหม่งได้ดี
ผมว่าข้อดีคือเขาอ่ะมีแบบหาพื้นที่ในการเล่นดีทั้งแบบจบสกอร์ซ้ายขวาคือได้หมดเลย
ลูกโหม่งด้วยซ้ายขวาด้วยแล้วก็วิ่งช่องดีด้วย
คือกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยคือแบบลิเวอร์พูลคือดีใจเลยแบบกลับมาแล้วกองหน้าตัวนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องไปใช้ดาวินก็บางทีก็กล่องจุ่มอะ
ใช่ ใช่
วันไหนคมก็คมชิบเป่งวันไหนไม่คมเนี่ยเสาคานยิงออก
อย่างโจต้าเราคือเขายิงไม่แรงนะแต่เขาแบบเน้นมุม
ทางเล่นทางดี
ใช่เน้นทางดี
คม
ก็ถือว่าเป็นกองหน้าในสไตล์ที่เล่นฉลาดแล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายด้วยแล้วก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาด้วย
ใช่ ซึ่งพอเขากลับมาลงสนามเนี่ยก็ยิงประตูได้ตลอดเลย
จ้ะ แล้วถ้าในมุมของจ่าบิ๊กที่เป็นแฟนซิตี้เวลามีโชต้ากับไม่มีโชต้า
ครับ ผมว่าไม่มีโชต้าผมสบายใจกว่าผมอยากให้ดาวินลงมา เจอกับมีดาวินดีกว่า
เดี๋ยวไม่ดีกว่านะยังพอจะอ่านออกอย่างในมุมเจ๊ตอนนั้นที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลกับเขาเป็นข่าวยูไนเต็ดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ที่จะแย่ง
นะ
เออใช่ใช่
กันนะ
จากวูฟอะแต่โชคดีแล้วล่ะเลือกถูก <laughs> อยู่กับลิเวอร์พูลเพราะอยู่ลิเวอร์พูลอะมันก็ยังได้แชมป์ได้อะไรแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมเจ็บเมื่อไหร่กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้โอกาสมานานยูไนเต็ดก็น่าเสียดายเพราะกองหน้าประเภทนี้หายาก
ใช่ สำคัญนะสำคัญ ครับ ครับผม
ที่เล่นบอลฉลาดเล่นบอลแล้วมักจะได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่บ่อยๆนั่นเองก่อนหน้านี้ก็เจ็บเจ็บน่อง
อืม
นะเจ็บข้อเท้าเจ็บอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆ ขออย่างเดียวเลยนะอย่าไปเจ็บพวก ACL ไอ้พวกแบบเอ็นหัวเข่าพวกอะไรพวกนี้โอ้โห
อืมใช่ใช่ ไปนี่นานเลย
มันกลับมายากมันกลับมายากนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองหน้าที่หายไปเมื่อไหร่เนี่ยนะแฟนๆคิดถึง
ใช่ ครับ
แล้วก็เจ็บเมื่อไหร่กลับมาเนี่ยก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมสำหรับดิโอโก้โชต้า อ่ะทีนี้มาต่อที่คนที่2กันบ้าง
ครับ
ครับ
คนนี้ก็คือริสเรืองศักดิ์
เฮ้
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ คลิป เทปก่อนนั้นก็ทิ้งแล้วนะ
ตั้งใจอยู่
อ๋อตั้งใจอยู่นะ
ผมคนนี้ไงผมเลยตั้งใจ
อ๋อโฟกัสอ๋
แล้วมองไม่ค่อยเห็น
อนี่สคริปต์คุณ
ใช่ที่ผมขยายด้วย
อ๋อ อีกนิดเดียวนี่เหมือนโทรศัพท์อาม่ากูแล้วนะใหญ่ขนาดนี้นะคนที่สองรีสเรืองศักดิ์เฮ้ รีสเจมส์นั่นเองแบ็คขวากัปตันทีมของฐานอากาศรักเชลซีแล้วก็แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษด้วย
ครับผม
เป็นไงคนนี้จับบิ๊กว่าไปสิ
คือคนเนี้ยอายุไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่ว่าอาการบาดเจ็บที่แฮมล็อก
จ้ะ
นัดกันมา นัดกันมา
ใจหายเลย
นัดกันมา
โอ้โห
แฮมล็อก
ใจกูแทงว่าเบคอนลูกทุ่งของกูแน่เลยอ๋อแฮมร็อกสติงกับร็อก
แฮมล็อก บาดเจ็บที่แฮมล็อก
ใครเอาไปใช้นะคนนี้ของเขานะ
ใช้ได้ไม่เป็นไร
เอ้ย ฟังกูนะไม่มีใครใช้หรอก มีมึงสองคนใช้นี่แหละ
โอเค
แฮมล็อก
อะยังไงลิเจม
hamstring ของเขาคือเขาจะมีอาการบาดเจ็บตรงนี้บ่อยนะครับผมจนทำให้ครั้งล่าสุดก็คือแบบเหมือนมีการผ่าตัดใหญ่มานะครับก็คือหายไปร่วม5เดือนเลย
จ้ะ ครึ่งปีนะ
คือการบาดเจ็บที่เขาไปผ่าตัดมาก็ดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากต่อการลงเล่นเพราะทุกครั้งที่เขากลับมาก็คือแบบยังโชว์ฟอร์มได้ดีตลอดใช่แบบวิ่งเติมสุดมีแบบเหมือนคนไม่เจ็บหนัก
แล้วก็มียิงฟรีโค้งฟรีคิกนะ
ใช่ล่าสุดก็
ใช่ใช่
ช่วงหลัง
ยิงเนาะ
ยิง
ที่กลับมารอบล่าสุด
ไปเพิ่ม skill นี้ตอนนี้มันเจ็บไปแหละ
ใช่ใช่อัพเลย
มันว่างไง หาอะไรซ้อมหน่อยก็ซ้อมยิงฟรีคิก
ใช่ครับผมลิสเจมนี่คือพอที่ถึงช่วง peak ๆเนี่ยที่เขาเคย peak เนี่ยมาดริดนี่มีสนใจนะแบบอยากได้มาก
จ้ะ แบ็คขวาไงเขาว่าก่อนหน้านี้มาดริดมันจะใช้พวกกาบาคาวใช่ไหม
ใช
ครับ
่
ใช้อาเซนซิโอหรือบางครั้งเฟเดวาเวเดก็ไปยืนตรงนั้นก็ยังหาตัวตายตัวแทนกาบาคาวไม่ได้
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบคอปแฮมคือแบบลูกหม่อของทีมแบบ คือแบบเป็นเหมือนแบบไอคอนสัญลักษณ์ก็คือแบบแฟนๆก็จะหวงยังไม่ปล่อยไปยังไม่ไปด้วย
ก็ และสำคัญล่าสุดนี่ขึ้นไปเป็นถึงกัปตันทีมแล้วแม้จะเจ็บหนักแค่ไหนก็ตามแต่ปลอกแขนอยู่กูเว้ย
ใช่ครับผม ใช่
แล้วไม่ใช่แค่ตัวเขานะที่เป็นเด็กเชลซีพี่สาวเขาด้วย
อืม ใช่
พี่สาวเขาด้วยก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษแล้วก็เป็นนักฟุตบอลหญิงของเชลซีเหมือนกันก็คือเก่งเก่งทั้งบ้านเพราะทั้งบ้านมีอยู่2คน
เชลซีเหมือนกัน
<laughs> พ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่อยู่อีกบ้านหนึ่ง
อ๋ออืม
อืม โอเคครับแล้วก็ถ้าพอลิเจมเนี่ยพอหายกลับมานะครับแต่ก็เขาก็ยังแบบต้องทะนุถนอมหน่อยเพราะว่า เราก็จะทุกแฟนเชลซีทุกคนจะลุ้นแน่นอนว่าเฮ้ยมันจะเจ็บนัดไหน
ก็คือเวลาใช้งานเนี่ยก็ต้องเลือกนัด
ใช่
ใช
ใช่สำคัญ
สำคัญหรือ่ว่าเลือกเวลาลงสักครึ่งชั่วโมงลงไปเคาะสนิม
อาจจะไม่เล่นเต็มเกม
ใช่ใช่
เล่นเต็มเกมบางทีเดี๋ยวมันจะไปเจ็บอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ครับ
แบ่งสรรปันส่วนแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่เอนโซ มาเรสกาโค้ชคนปัจจุบันของเชลซีเนี่ยเขาพูดไว้ชัดเจนว่าเขามีทีมที่แบบเล่นถ้วยนี้เอาทีมชุดนี้
อ่า
เล่นบอลยุโรปทีมชุดนี้
อ๋อมีสองชุดสองชุด
เล่นพรีเมียร์ลีกทีมชุดนี้อะไรแบบนี้ก็ต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีนั่นเอง
ครับผม
นะนั่นคือริสเจมส์แฟนเชลซีเองอะรักเขาแน่นอนแต่
ใช่
ใช่
ประเด็นคือมึงช่วยลงสนามบ่อยกว่าอยู่โรงพยาบาลได้ไหมวะ
ถ้ามันคล้ายๆลูกชอไหมในมุมมองเจ๊อะ
เจว่าใกล้เคียงลุคชอนะเก่งรู้เลยว่าแม่งเก่งนักเตะคนนี้เหมือนลุคชอยูไนเต็ดก็รู้ว่าเก่ง
ใกล้เคียงกัน ใช่ครับ
แต่พอมันเจ็บปุ๊บเนี่ยมันกลับมามันไม่มีความมั่นใจว่าแบบ
มันไม่ต่อเนื่องอืม
ว่ามึงจะเล่นให้กูได้กี่นัดวะเดี๋ยวมันก็เจ็บอีกอะไรแบบเนี้ย
ใช่ แฟนๆก็คือลุ้นตลอดอะแบบหวั่นใจตลอด
ซึ่งน่าเสียดายนะ เพราะว่าด้วยพรสวรรค์ด้วยวิธีการเล่นของริสเจมส์เนี่ยมันควรจะเป็นแบ็คระดับแบบอังกฤษเคยมีแกรี่เนวิลคายวอลเกอร์คีแรนทิปเปียแบบยืนระยะแบบนั้น
ใช่
แนวหน้า
ได้ สุดท้ายก็รอลุ้นกันต่อ แต่ว่าเจ็บหนักแค่ไหนก็ขาดไม่ได้
ใช่ครับ
ของดีของคอปแฮมนั่นเองนะจ๊ะ อาทีนี้มาต่อที่คนที่ 3 เจ๊ดำบ้างแล้วกัน คนนี้ชอบเป็นการส่วนตัว นั่นคือ The Flash มิกกี้ฟานเดอร์เฟนนั่นเองเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์พรรคปรมาชาไก่นะจ๊ะ ก็เป็นกองหลังใน modern ฟุตบอลต้องใช้คำนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้กองหลังมีหน้าที่อะไร สกัด
กัดเตะ
แย่งบอลเตะเสียบหนัก มีแค่นี้ ลูกโหม่งกลางอากาศดีๆแต่ยุคนี้แม่งต้องขึ้นเกม
ครับ
เร็วด้วย
ได้ด้วย มีความเร็วด้วยออกบอลได้ด้วย
วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมาก
พาบอลได้ด้วย
ใช่
ถ้าจำมันได้ฟานเดอร์เฟนเคยพาบอลจากแดนตัวเอง ขึ้นไป assist ให้เพื่อนทำประตูมาแล้วด้วย และการเปิดบอลการเข้าสกัด
ใช่
แล้วก็speed ความเร็วของเขาเนี่ยสูงมากแม้ว่าจะมีส่วนสูงถึง 193 เซนแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเลยกับวิธีการเล่นแบบบนภาคพื้นดินกลางอากาศเนี่ยโอเคอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนสูงมันได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วก็จากสถิติเนี่ยเขาบอกว่าติดความเร็วเนี่ยนะระดับ top ของลีกก็คือ top 5 เลย
โอ้
เขาบอกว่าดีกว่ากองหน้าบางทีมอีกโอเคจะสู้พวกปีกพวกเซเมนโยพวกอะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่ว่าดีกว่ากองหน้าบางทีม ซึ่งบางทีมก็คือทีมกูนี่แหละ ทั้งสองคนเลย ไอ้นี่วิ่งเร็วกว่า
แล้วเคยเหมือนวิ่งวิ่งขึ้นไปเปิดป่ะ
<laughs> สำหรับฟานเดอร์เฟน ใช่ใช่นี่แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
นัดใช่ผมจำได้
แล้วก็ด้วยความที่มัน sprint บ่อยความเร็วมันมีเนี่ย
ครับ
ไอ้กล้ามเนื้อ
กระตุกไง
แฮมร็อก
ทำล็อก
ให้เรา
เฮ้
เฮ้ยทำล็อก
ว่ากูเล่นเบคอนลูกทุ่งเหมือนเก่าดีกว่า ไอ้กล้ามเนื้อเบคอนลูกทุ่งเนี่ย hamstring เนี่ยมันก็เลยเจ็บเพราะมันจะปึ๊ด
เฮ้ย
ก่อนหน้านี้ก็เคยโดดเด่นอยู่กับวอล์ฟบวกนะ
ครับ
แล้วก็เจ็บไปก็มาเล่นในอังกฤษกับสเปอร์ ก็เจ็บอีก
ใช่
เจ็บแล้วเจ็บอีกแล้วมันก็เจ็บอยู่ที่เดิมนี่แหละเพราะนักเตะที่มีความเร็วสูงเนี่ยไอ้กล้ามเนื้อต้นขาเนี่ยมันจะ
อืม กระตุกง่าย
ใช้งานหนัก
ใช้งานหนักหลังๆเนี่ยพักไปรวมไปรวมมาสิริรวมเนี่ยหลายเดือนมาก ปัจจุบันอายุแค่ 23 ปีนะ
โห
เจ็บ
แต่มันเจ็บแบบ
เจ็บเยอะเจ็บที่อ่ะเจ็บถี่ด้วย
เจ็บจนน่าขนลุกอะ่ะ
ใช่
ก็ต้องลองดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกลายเป็น New Reece James หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นห่วงกันอยู่สำหรับแฟนสเปอร์ก็ไม่อยากให้เป็นกันเพราะว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้มันทำให้ความสม่ำเสมอมันหายไป แล้วก็วิธีการเล่นฟุตบอลยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมันอะไรมันต้องครบเครื่องอ่ะคุณจะทำ
ใช่
job เดียวไม่ได้แล้วกองหน้าแม่งบางทีต้องลงมาเชื่อมเกมกองหลังบางทีต้องเปิดบอลต้องอะไรซึ่งฟานเดอร์เฟนเป็นแบบนั้น
จ่ายบอลได้
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงน่าเสียดายนะ
ครับผม
แฟนๆสเปอร์นี่คิดถึงเขามากเวลาเกมรับไม่มีฟานเดอร์เฟนจับคู่กับโรเมโรนะ
ใช่
อันนี้คนที่ 3 นะ
ครับผม
อ่ะต่อที่คนที่ 4 นะจ๊ะ ยังคงเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะสำหรับสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นเองนะศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนนะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายคนมองว่าเป็น new เธียร์รี่ อองรี
อ่าใช่
ด้วยหมายเลข 14 ที่เขาใส่
ทรงคล้ายกันอยู่
ทรงการเล่นการเอียงตัวปั่นโค้งๆหรืออะไรแบบเนี้ยก็แฟนๆก็ชื่นชอบ
ชอบปั่นด้วย
แต่ว่าอิซักเองเนี่ยเขาก็มีไอดอลเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิช
โอ้
ก็อดีตกองหน้ารุ่นพี่ทีมชาติสวีเดนนั่นแหละ
ตัวเก๋าตัวเก๋า
ก่อนหน้านี้ตอนย้ายมาเนี่ยนะเจ็บข้อทงข้อเท้าอะไรเนี่ยหนักพักยาวไปเลย กลับมาเล่นพักหนึ่งเรียกฟอร์มได้ เจ็บอีก 3 เดือน
โห
เพราะว่าเป็นนักเตะที่เจ็บแล้วเจ็บนานเจ็บที2เดือน3เดือนอะไรแบบนี้แล้วต้องพักไปเรื่อยก็อย่างที่บอกไปนิวคาสเซิลเองก็ใช้งานเขาแบบระมัดระวังช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีคารัมวิลสันมาสลับบ้างใช่ไหม
ครับ อ่าใช่
แต่ช่วงหลังวิลสันก็ฟอร์มห่วยแตกก็เลยต้องใช้อีซักนี่แหละลงเล่นไปเป็นกองหน้าที่เล่นได้หมดกลางอากาศพาบอลเชื่อมเกมแล้วก็ครบเครื่องด้วย ตอนนี้ล่าสุดตกเป็นข่าวกับไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลว่าจบฤดูกาลนี้อาร์เซนอลอยากได้ไหนๆมึงเป็นนีอองลีใช่ไหม
ใช่เอารวมเลย
มึงมาเป็นที่ทีมอองลีเลยก็แล้วกันก็ต้องรอดูแต่ว่านิวคาสเซิลเองไม่น่าปล่อยนะ
เพราะเขาไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินนะ
เรื่องเงินนิวคาสเซิลมันเจ้าของที่เป็นซาอุอยู่แล้วอ่ะ
ถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็แฟนๆนิวคาสเซิลก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน
ครับ
แม้ว่าสัญญาจะยังไม่ได้ต่อใหม่ออกไปเพราะว่าฉบับปัจจุบันจะหมดนู่นอ่ะ2026 2027อีกนานอีกนานอีกนานแต่ว่าแฟนนิวคาสเซิลก็เร่งบอร์ดบริหารเฮ้ยต่อเลย
โอ้ย2ปี 3ปี อืม
2030 2029เลยต่อไปเลยจะได้แบบไม่ต้องสูญเสียกองหน้าที่เป็นดาวยิงคงสังคังของพวกเขานั่นเองนะจ๊ะสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซากนั่นเองนะทีนี้ไปต่อที่คนที่5กันบ้างคุณกัญชาบอย
เปาโรดิบารา
เปาโรดิบาร่าเจ้าของท่านี่ ดิบาร่าแมสหรือว่าท่าสุดหล่อของคนไทย
ใช่
<laughs> ในสมัยก่อนนะ
ใช่ใช่
ต้องท่าอย่างนี้ท่า
ท่านี้
เป็นเด็ก
สุดหล่อ อ่ะดิบาร่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของโรม่า
ๆเป็น ตอนเนี้ยผมชอบตั้งแต่สมัยอยู่กับปาเลโมแล้ว
โอ้เจ๊ก็ชอบปาเลโมชุดสวย
ใช่สีชมพู
เสื้อเป็นสีชมพู
ซึ่งสไตล์เขาอะผมว่าเขาคล้ายๆเมสซี่นะแต่คือสุดท้ายแล้วแบบอาการบาดเจ็บอยู่แล้วอะ
จ้ะ
ใช่ใช่
ก็ที่แบบพาความสามารถเข้าไป
คือไอ้พวกที่แบบ ขึ้นมาเก่งๆเนี่ยนะมันจะมี2อย่างนะคือถ้าพ้นอาการบาดเจ็บไปได้เนี่ยมันไปยาวเลย
ไปเลย
ดูแลตัวเองได้แต่ถ้ามันเจ็บสักครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหมันโอกาสที่มันจะเรื้อรังมันมีสูง
ซึ่งตอนมาอยู่ยูเว่ก็ยังฟอร์มดีนะแต่สุดท้ายก็อาการบาดเจ็บไงก็เลยต้องแบบย้าย
จ้ะ ก็คือเขาบอกกันว่าจากสถิติที่เราหามาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปี 2015 เนี่ยไม่มีฤดูกาลไหนเลยที่ดีบาร่าไม่เจ็บ
ใช่
หุย
เจ็บทุกปี
ดูแล้วตกใจนะ
อืม
10 ปีที่ผ่านมาดีบาร่าเจ็บทุกปี
โห
โอ้โหถึงว่ามันแบบ
ไม่สุดไม่สุด
บางที จะขึ้นหม้อนะจะเก่งนะจะอะไรเงี้ย วูบไปอีกเพราะเจ็บ
ท้ายก็แบบมาอยู่โรม่าเนาะแต่ก็แบบได้ไม่ค่อยเต็มเกมอ่ะแบบ
จ้ะ
อืม
เล่นบ้างต้องเปลี่ยนตัวบ้างเพื่อเรียกความฟิตอะไรเงี้ยครับแต่กับอาร์เจนตินาไม่ถึงเท่าไหร่เนาะ
คือเจ๊ว่ากับอาร์เจนตินาก็ไม่ได้เป็นตัวหลักใช้คำนี้แล้วกันอย่างกับฟุตบอลโลก
ใช่
2022 ที่กาตาร์ได้แชมป์โลกกับเขานะ
ใช่
แต่ก็ส่วนร่วมน้อยมากส่วนร่วมน้อยมากคือถ้าเทียบกับพวกเมสซี่พวกดีมาเรียพวกอะไรพวกนี้มันคนละแบบซึ่งพอลงไปปั๊บเนี่ยคนก็คาดหวังแต่ว่าบางครั้งด้วยสภาพร่างกายที่มันไม่ 100% น่ะ
น้อยน้อย ไม่ฟิตไม่ฟิต
มันก็อาจจะทำให้ไม่ได้ถึงมาตรฐานที่เขาเตรียมไว้แต่อย่าลืมนะนี่ขนาดมันเจ็บมาตลอด10 ปีนะ
ใช่
ใช่
ก็ยัง
มันก็ยังเก่งมาตลอด
ถ้าเป็นคนอื่นนี่ไปนานแล้วนะถ้าเป็นคนอื่น
ทุกปีมาตลอด <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย10 ปีมันเจ็บทุกปีเนี่ยไม่ทางเลยยังไงก็ยืนระยะไม่ได้แต่นี่ก็ยังเอาตัวรอดกลับมาได้เป็นขวัญใจทั้งปาแลโมยูเวนตุสโรม่าและเคยเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย
ใช่
อ่
แต่สุดท้ายก็ออกจากยูเว่ไปอยู่กับโรม่าเพราะว่าเขามองว่าเอ้ยอยู่ที่เดิมบรรยากาศเดิมๆดีกว่าไม่ต้องย้ายประเทศไม่ต้องเปลี่ยนก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวกับทีมในซาอุด้วยนะ
ครับ ก็ที่แฟนโรม่าอยากให้อยู่ปะ
แฟนโรม่าเขาบอกให้อยู่เถอะสุดท้าย
อืม
ให้อยู่เถอะ
ก็ ยอมอยู่กับโรม่าต่ออ่ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองหน้าที่ทักษะพรสวรรค์ทุกอย่างครบเครื่องเสียอย่างเดียวกระดูกยุงนี่แหละ เปาโลดิบาล่านะจ๊ะ อ่ะทีนี้มาดูกันที่คนที่6นะจ๊ะขวัญใจเจ๊และก็ขวัญใจเป๊ปเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอล่าด้วย
ครับ
ใช่
สำหรับอิสโกอารากอนนั่นเอง
ครับ
อดีต playmaker ทีมชาติสเปนของเรอัลเบติสนะจ๊ะก็เป็นผู้เล่นที่เป๊ปเนี่ยชื่นชอบมากตั้งแต่สมัยเขาเล่นอยู่กับมาลาก้า
อ่า
ใช่ไหมไปมาดริดนะไปเซบีย่าแล้วก็ปัจจุบันอยู่กับเรอัลเบติสมีบางช่วงบางตอนหายไปเป็นครึ่งปีนะไม่มีทีมนะเพราะว่าการบาดเจ็บรบกวนมาเบติสเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเป็นตัวหลักเลย
ใช่
ก็เสือกไปขาหักโอ้โหก่อนหน้านี้เกือบได้ติดทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโร 2024 นะ
อืม ใช่ชุด
อ๋อเหรอ
ขาหักพักยาวเพิ่งกลับมาเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองเขาว่ากันว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็น
เพิ่งกลับมา
golden boy ของวงการฟุตบอลสเปนถึงขั้นที่ว่า
โหดโหด
มูลค่าทางการตลาดของเขาเนี่ยในช่วงเวลาหนึ่งอยู่ที่90ล้านยูโรนะ
สูงสูง
เฮ้ยเยอะนะ90 ล้านยูโรนี่ประมาณ80ล้านปอนด์อ่ะ
เยอะเลย อืมยุคนั้น
สูงมากนะกับผู้เล่นระดับอิสโกอารากอนนั่นเองนะจ๊ะปัจจุบันอยู่กับเบติสก็ถือว่าแบกเบติสได้
ครับ
ปั้นเกมได้ออกบอลเคลื่อนที่ได้ด้วยความเก๋าด้วยประสบการณ์สูงขึ้นและล่าสุดเนี่ย เตรียมเลยเบติสเตรียมลุ้นยิ่งใหญ่ได้เลย
เพราะมี
เพราะว่าไอ้หมุนอันโตนี่ไปเติมแล้วไปช่วยปั่นป่วนอารากอนแล้วอิสโก้จะต้องปวดหัวกว่าเดิมตุ๊บตุ๊บตุ๊บจากปกติแบกทีมอยู่แล้วต้องมาแบกไอ้เวนนี่เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆเนี่ยชื่นชอบมาตั้งแต่เป็นดาวรุ่งแล้วจนปัจจุบันเนี่ยก็ยังถือว่าโดดเด่นแล้วเป็นที่รักของทุกสโมสรที่เขาไปเล่น
สร้างสารเพิ่มเติม
ครับ
นะด้วยฝีเท้าด้วยพรสวรรค์วิธีการเล่นของเขาทุกวันนี้เป๊ปยังเสียดายนะ
ใช่
ว่าถ้าครั้งหนึ่งได้มาปั้นหรือว่าได้มาเป็น coaching ให้กับอิสโก้เนี่ยอิสโก้จะไปไกลกว่านี้ก็ได้
น่าจะไปไกลนะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมตอนนี้
เอานะเอามาก่อน
<laughs> ตอนนี้เหรอเฮ้ยนี่กูเพิ่งกดไป4ตัวนะซิตี้ตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยซื้อมั่วซื้อซั่วเหมือนกันนะ
เอามาประคองชุดนี้ก่อนนิดนึง
อ๋อช่วงเปลี่ยนถ่าย
ช่วงจังหวะแบบกำลังอีลุงตุงนังเลยแหละ
<laughs> ช่วงเปลี่ยนถ่ายนะอ่ะนั่นแหละก็เดี๋ยวรอดูว่าอิสโก้กับอันโตนี่จะพาเบติสไปได้ไกลแค่ไหนนะจ๊ะ เอาตัดอันโตนี่ทิ้งแล้วกันเอาอิสโก้คนเดียวแหละ อ่ะปิดท้ายกันที่ขวัญใจคุณหน่อยจ้ะบิ๊กจ้ะ
ครับผม คนสุดท้ายนะครับดานี่แอคแท็กครับ
นี่
ดานี่โอโม
ยังไม่เตรียมมาเนี่ย
ใช่ คุณต้องพร้อมเนี่ยเขาไม่เตรียมคุณก็ต้องพร้อมรับดิต้องพร้อมรับอย่างนี้
<laughs> ไม่เตรียมมา อ๋อโอเคเอา
ดานี่เดอะขาวสะอาดโอโม
โอโมครับผม
นะก็ playmaker ทีมชาติสเปนชุดแชมป์ยูโรครั้งล่าสุดที่ผ่านมาของบาร์เซโลนา
ใช่ครับเป็นเด็กปั้นของลามาเซียอยู่แล้วแล้วก็ออกไปเติบโตกับซาเก็บแล้วก็อาร์เบไลซิกนะครับผมก่อนที่จะถูกดึงตัวกลับมานะครับในราคา55ล้านยูโรนะครับแต่ช่วงดึงกลับมานี่ก็วุ่นวายเหมือนกันนะ
โอ้โห ก็ซื้อมาได้
ลงทะเบียนนะ
แต่ลงใช่
ก็ต้องลงทะเบียนก็วุ่นอยู่เนี่ยล่าสุดต้องเอาคำสั่งศาลมาระงับการไม่ให้ลงทะเบียนนะให้ศาลแบบคุ้มครองการลงทะเบียนครั้งนี้นะ
นี่ละ ใช่ แบบ ใช่ไม่งั้นไม่ได้เล่นนะคือโอ้โหนั่งเหงาเลยส
ไม่งั้นไม่ได้เล่น
โอเคนะครับซึ่งโอโม่เนี่ยครับก็คือเป็นนักเตะที่เหมาะกับบาร์ซ่าอยู่แล้วเพราะเขามี
ก็
DNA
โตมาจากลามาเซีย
ใช่คือแบบว่าเรื่องความเข้าใจเกมปรัชญาของทีมการเล่นฝีเท้านี่คือแบบว่าคัดถึงอยู่แล้วตอนที่ขึ้นมาก็แบบ พูดง่ายๆคือยังไม่มีโอกาสได้ลงสนามเพราะว่าแบบมีแต่รุ่นโตอยู่
จ้ะ โอ้โห top top
ใช่
ใช่
top top ทั้งนั้นเลย
พอกลับมาก็ไม่ค่อยได้ลงนะจะได้ลงทีนึงก็คือเหมือนแบบว่ามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเข้า มารบกวนด้วย
ก็เริ่มมีการบาดเจ็บรบกวนแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนเข้ามาปุ๊บก็เหมือนเจ็บก่อนเลยนะ
อืม
ผมจำได้
เออแต่กับไอยูโรครั้งล่าสุดนี่เขาก็โดดเด่นนะ
ใช่ แบกนะ
โดดเด่น
ที่ไปเล่นแทนเปดรี้ป่ะที่เปดรี้
สำคัญเลย
ใช่
ใช่เปดี้เจ็บก็ได้โอโม่เนี่ยแหละที่เข้ามาเป็นเหมือนแบบอัศวินเข้ามาช่วยทีมชาติสเปนไว้ตอนนั้นนะครับผมคือพอย้ายมาบาร์ซ่าปุ๊บเนี่ยก็คือออกตัวถือว่าสตาร์ทได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าด้วยการบาดเจ็บที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับก็ทำให้เขาแบบว่าไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับขาดความต่อเนื่องไปแถมแบบว่าพอไปเปิดประวัติดูนะครับการเจ็บของเขานี่คือแบบบ่อยครั้งอยู่ตั้งแต่สมัยอยู่ไลป์ซิกแล้ว
เจ็บอ่ะอืม อ่า จ้ะ จ้ะ อืม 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 อ๋อแปลว่ามีประวัติอยู่แล้ว
อ่
ใช่
ร่างกายเนี่ยเป็นแบบกรอบๆแบบเหมือนข้าวเกรียบว่าวอยู่แล้ว
า
อืมใช่ คือแกแบบลงเล่นได้แค่ประมาณ60%ของจำนวนเล่น
อ๋อสมมติ 10นัดเนี่ยจะเล่นได้ประมาณ 6 นัด
ของจำนวนนัด 6 นัด ใช่
โอ้โหก็เกินขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ยังไม่ดีพอนะนี่มันควรจะได้มากกว่านี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่คือแบบเสียดายความเก่งของเขาที่แบบควรที่จะแบบกลับมาแล้วแบบช่วยทีมได้ถ้าเกิดฟิตยาวๆนี่ผมว่าบาร์ซ่าก็น่ากลัวในชุดกองกลางตอนนี้นะครับ
อืม เออ อืม เพราะว่าจริงๆเนี่ยดานิโอโม่เนี่ยในความทรงจำเจ๊ตอนขึ้นมาใหม่ๆเขาเป็นปีก
อืม
นะจากลามาเซียแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนะจนไปดังกับไลป์ซิกเนี่ยก็เป็นตัวรุกข้างบนน่ะ
ใช่ใช่ ใช่แดนบน
เล่นแดนบนอย่างเดียวเลยจะหน้าซ้ายหน้าขวาอะไรก็ว่า
รุ่นเดียวกับโซโบไหมเจ๊
ประมาณนั้นแต่ว่าคล่องกว่า
แต่ ครั้ง
คล่องกว่านะ
จะมีความเร็วกว่า
ผิวแล้วก็ยิง
อ่
จะจี๊ดจ๊าดกว่า
ยิงนี่
า
แล้วพอเล่นกับไลป์ซิกไปสักพักเนี่ยเหมือนกลางรุกเขาหายไป
อืม
ก็หุบมาเล่นกลางรุกก็ทีนี้ก็เป็นกองกลางแล้วพอมาอยู่กับทีมชาติสเปนกลับมาอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์เลย
อืม
ชัดเจนเลยเพราะข้างบนบาร์ซ่าเนี่ยทั้งราฟินญาลามินยามาลใช่ไหมเลวันดอฟสกี้พวกนี้หลายหลายคนเขาเล่นอยู่แล้วโอโม่ต้องถอยตัวเองมายืนเป็นเหมือน
อ่า
playmaker เป็นกองกลางตัวปั้นเกมอย่างที่บอกไปลงเมื่อไหร่เนี่ยผลงานมักจะดีเสมอแต่ประเด็นเสือกเล่นได้แค่
ใช่ครับ ใช่เจ็บ
60% จาก 100% นี่ก็เอาเรื่องอยู่นะหายไปเยอะอยู่นะ
อืม น่าเป็นห่วงเพราะว่าด้วยราคาค่าตัวก็คือค่อนข้างสูงด้วย
แล้วก็ความเสี่ยงด้วยที่ไปขอคำสั่งศาลมาเพื่อมาลงทะเบียนเล่น
ที่ จะเล่นไม่ได้เล่นอีกโอ้โห
ก็ต้องรอลุ้นกันไปนี่ก็เป็น7คนที่เราหยิบมาฝากกันซึ่งโอเคอาจจะมีทีมที่พวกแกเชียร์อยู่ไอ้นักเตะคนไหนที่มันตกหล่นไปหรือว่าเจ๊คนเนี้ยผมเชียร์อยู่ทีมนี้ทีมนี้มันเจ็บเมื่อไหร่มันกลับมามันเล่นดีตลอดคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
หนัก
ได้ครับ
ว่าเราแบบมีใครเพิ่มเติม
กุลกุล ผมนึกได้กุลกุลเกโร
กูนาเกโร่เกโร่ก็โอเค
กลับมาเมื่อไหร่ก็คือยิงเมื่อนั้นใช่
ก็ถือว่าใช้ได้นะของลิเวอร์พูลมีไหม
ไม่มีเห็นไม่ออก
ไม่มีนึกไม่ออกนะโอเค
ใช่
มันก็ดีนะอย่างนี้มันไม่ต้องคิดอะไรนะ
นึกไม่ออกก็นึกไม่ออก
เราสองคนก็พยายามคิดกันไปสิ
<laughs>
ไม่เดียว
แล้วเราอยู่เกมนี้
อ่ะลิเวอร์พูลเหรอ
คิดสักหน่อยสิคิดสักหน่อยเอาสักหน่อยหนึ่งสักคนหนึ่ง
ลิเวอร์พูลเหรอ
อ๋อ
อ๋อนั่น
ยัง
โจโกเมสแล้วกัน
เออใช่
โกเมสโอเค
กลับมาคือสม่ำเสมอตลอดแบบกลางๆของเขาอ่ะแบบไม่ได้แบบ
นี่ ก็คือมาตรฐานใช้คำว่ามาตรฐาน
balance ดีอ่ะใช่ มาตรฐานดีโจโกเมส
ถ้าของยูไนเต็ดเนี่ยยุคก่อนที่เจ็บแล้วกลับมาได้ดีตลอดก็จะเป็นเนมันยาวิดิชกองหลังตอนนั้นฟันหักมั่ง
อ่า
อืมหัวแตกพันหัว
เจ็บข้อเท้าหัวแตกมั่งอะไรมั่งแต่กลับมาเมื่อไหร่ก็
เหมือนเดิม
เหมือนไม่ได้หายไปไหนยังเล่นดีเหมือนเดิมถ้าเป็นกองหน้าเนี่ยก็ต้องเป็นพวกเวนรูนี่
รูนี่
ครับ
ยิง
เนี่ยเจ็บหนักถึงขั้นกระดูกเท้าแตกนะ
แล้วแต่เหมือนว่ายังเล่นอยู่ว่าตอนนั้นอะที่แบบเออใช่
ตอนเล่นกระดูกเท้าแตกมันยังเล่นอยู่เลย
เออ
บางเกมเนี่ยมันโดนเสียบขาเนี่ยขาพลิกข้อเท้าพลิกขอสัญญาณเปลี่ยนตัว
เลือด หมดแล้วโควต้า
ยังโควต้าหมดแล้ว ต้องทนวิ่งกระเพกเล่นจนจบเกมอ่ะเพราะนั้นก็อันนี้ได้เรื่องหัวใจด้วยได้เรื่องฟอร์มการเล่นด้วยมาตรฐานเขาสูงอยู่แล้วเพราะนั้นนึกถึงใครก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะสำหรับแฟนๆของเจ๊ติดเล่านั่นเองนะจ๊ะอ้าวสนุกสนานแบบนี้สาระปนบันเทิงมีความรู้บ้างมีอะไรสอดแทรกกันไปก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะแล้วกันนะอย่าลืมติดตามเรา3คนในเจ๊ติดเล่าเนี่ยนะจ๊ะแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มจะดำตรงนี้ฝากด้วยนะที่ไหหลอดนะ
ใช่ ครับผม ฮะ
พระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะ อ้าวก่อนจากการอวยพรแฟนๆหน่อยเหมือนเดิมต้องอวยพรแทนเจ๊แล้วเพราะเจ๊อวยพรในเซาซีทุกวันในทุกคอนเทนต์อยู่แล้ว
ก็ขอให้ทุกคนนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะครับขอให้ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะ ก็อย่าลืมใส่แมสก็ด้วยนะครับ
นี่
จะได้แบบว่าแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็เข้ามาดูคลิปพวกเรากันนะครับผมฝากด้วยนะครับ
นี่ จะบิ๊กรักเดียวอ้าวคุณจอสปอร์ดอกอเดอะกันชาบอย
ผมก็อย่าลืมเรื่อง
รักเดียวใจเดียว
การเงิน อย่าลืมเอาแผนการเงินด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราการเงินดีชีวิตดีเราก็มีความสุขครับผม
อ๋อ
ครับ
ในช่วงนี้เขามีความสุขนะ
ใช่ใช่ใช่เขากลับตัวกลับใจแล้ว
มีความสุขนะ เหรอแต่ก่อนเขาเป็นไง
ไม่รู้ให้เขาหรืออะไร
แต่ก่อนก็เป็นเหมือนเจ๊แหละครับถ้าแบบอยากรู้เป็นยังไงก็เป็นเหมือนเจ๊
ทำงานหนัก
ทำงานหนัก
ใช่
มุ่งมั่นตั้งใจ
ขยันมุ่งมั่น
โอเคโอเคอ่ะไปดีกว่าเดี๋ยวจะถึงกูแน่อ้าวมีความสุขมากๆกับคลิปนี้แล้วมีความสุขกับชีวิตกันแล้วกันนะจ๊ะเจอเรื่องอะไรยากๆเจออุปสรรคอะไรอยู่เจ๊ดำกับทีมงานเอาใจช่วยทุกคนขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วเจอใหม่กับเจ๊ติดเล่า
ไปเว้ย
ไปเว้ย
แป้ง <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เรียบ